แต่พอใส่ลูกตาไปปั๊บเท่านั้นแหละทุกคน ค่ะ Papapha นะคะ หายหน้าหายตาไปหลายวันพรุ่งนี้สัญญาว่าพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้จะทำไมคะพี่วาพรุ่งนี้จะเปิดตัวสินค้าใหม่แต่ถ้าใครติดตามแฟนเพจ Facebook ก็พาไทยแลนด์อยู่นะคะทุกคนก็จะเห็นสินค้าใหม่ Papapha แล้วค่ะเพื่อยุคนี้ยุคประหยัดทำเพื่อ ครอบครัวทุกครอบครัวเลยนะคะเดี๋ยวจะโม้สรรพคุณแบบว่าเออแบบแบบแบบว่าเลยนะคะเพราะว่า Papapha ทำเองเนาะโอเควันนี้เป็นแชร์สูตรสไลม์ของน้องอะไรนั้นตามดูกันเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่พาหนูชื่อฟ้านะคะจะมาแชร์สูตรสไลม์ชื่อสูตรว่าลูกตาเยลลี่ค่ะกำลังเป็นกระแสมากเลยใครยังไม่เคยกินมั่งพี่พาเพิ่งเคยกินเมื่อวานเมื่อวานก่อนเองนะคะลูกละยี่สิบยี่ห้าเลยนะก็รู้แหละว่ามันเป็นอันตรายแต่กินน้อยๆก็ได้อยู่ลองชิมไงมันก็เปรี้ยวๆนะยังไม่ได้ไปซื้อของน้องขันติเลยก็หมดเสียแล้วนะใช่ไหมหมดแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวยังไงว่ากันอีกทีเนาะโอเคก็เก๋ก็เลยเลือกค่ะเก๋ๆอย่างงี้แก ถ้ายังไงเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะน้ำใสค่ะกาวน้ำขุ่นสีแดงค่ะแป้งค่ะ โฟมโกนหนวดลืมสีดำนะคะเราเอามาให้แล้วค่ะน้องบอกลืมสีดำโลชั่นค่ะอุปกรณ์มีแค่นี้ถ้ายังไงเราไปลงไปทำกันเลยมาค่ะอันนี้ถ้วยที่หนึ่งนะคะน้องบอกว่าให้ใส่กาวน้ำขุ่นทั้งหมดสามช้อนโต๊ะ และใส่กาวน้ำใสอีกสองช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นนะคะเราจะใส่โฟมห้าปื๊ดค่ะอันนี้เป็นโฟมใหม่เลยนะเดี๋ยวขอดูเขาก็ไม่ได้มีอะไรติดมาเนาะ ไม่ได้มีอะไรปิดมาห้าปื๊ดค่ะหนึ่งอุ้ย สองสามสี่ห้าว้ายโฟมใหม่มันดีงี้แก สวย ถ้าเก่าแล้วมันไม่สวยแบบนี้นะหานะหาใส่โลชั่นสองช้อนชาค่ะพี่พาใส่สองปื๊ดเนาะหรือใส่หนึ่งช้อนโต๊ะดี ประมาณนี้นะหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วกัน โลชั่นเหลวมากเลยหมดอายุแล้ว แค่นี้นะคะคนเขาให้เข้ากันก่อนค่ะอู้สีขาวนวลมากทุกคนนวลเนียนเหมือนเรียนมา นวลมาก โอเคค่ะแค่นี้เองก็ใส่น้ำยาทำสไลม์ Papapha ลงไปเลยน้องไม่ได้บอกเนาะน้องคงรู้อยู่แล้วว่าพี่พาควรจะมีน้ำยาสไลม์ติดบ้านไว้ เพราะว่ากินกับอะไรก็อร่อยอีกใช่ไหมคะ คนนะคะจนกว่าเขาจะจับตัวเป็นก้อนค่ะ ทาดาทุกคนเสร็จแล้วรู้เลยว่าเป็นอะไรอ่ะทุกคนว่าเหมือนอะไรในเยลลี่ลูกตาที่สุดโอ้ยเหมือนมากเหมือนมาร์ชเมลโล่มากๆเหมือนเหมือนสุดๆจะพูดเลยว่าถ้าให้กินตอนนี้ Papapha เหมือนอยากกินเลยแล้วเด็กจะขนาดไหนทุกคนถ้ามองว่ามันคือมาร์ชเมลโล่มาร์ชเมลโล่มีความหวานมีความนุ่มมีความเบานะอย่างที่เห็นเลยเห็นปะ น่าเล่นมากเอา กระเด็นไปนู่นน้องบอกว่าให้เรามาทำถ้วยที่สองต่อไปค่ะไป มาค่ะทุกคนถึงถ้วยที่สองเนาะเราจะใส่กาวน้ำใสสามช้อนโต๊ะแทนค่ะ โอเคค่ะแล้วก็ใส่กาวน้ำขุ่นลงไปหนึ่งช้อนแต่พี่วาคิดว่าอันนี้ต้องเป็นเยลลี่แน่เลยเยลลี่มันต้องออกใสไหมทุกคนหรือว่าเยลลี่มันก็หนึบหนึบไม่รู้สินะ เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะคะต่อไปนะคะใส่โลชั่นสองช้อนโต๊ะ อ้าวโลชั่นใส่เยอะซะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเป็นหนึ่งนะหนึ่ง นี่ช้อนโต๊ะนะคะหรือว่าน้องพิมพ์ผิดสอง แล้วใส่อะไรอีกคะใส่โฟมสี่ปื๊ดค่ะโฟมอีกแล้วหนึ่งสองสามสี่เห็นไหมความใหม่ของโฟมนั้นมันละมุนมากแกมันไม่มีเสียงมันแบบว่านุ่มเหมือนเราขับรถที่มันมีราคาแพงเลย ขโมไปนู่นนะคะโอเคใส่สีแดงค่ะนี่ค่ะสีแดงขอใส่ไปปื๊ดหนึ่งเลยนะคะกลัวมันจะไม่เป็นแดงเท่าไหร่เพราะมันจะมีความสีขาว drop อะไรอย่างนี้อะไรอย่างนั้นหมุนหมุนหมุนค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 น นั้นนะคะก็ใส่น้ำยา Papapha ลงไปเหมือนเดิมเลยนะคะ น้ำยาที่ทุกคนควรมีติดบ้านอีกแล้วพี่พาขายเก่งสามารถสั่งซื้อน้ำยาได้ที่แฟนเพจ Facebook Papapha Thailand นะคะและอยากจะบอกว่า ไลน์ แอดกลับมาแล้วค่ะเป็น แอท พี เอ พี เอ พี เอช เอ นะคะซื้อ ไอ ดี พรีเมียมได้แล้วหาต้องนานบัตรเครดิตหมดอายุนั่นเองนะคะต้องใส่บัตรแอดเข้าไปใหม่ โอเคแล้วก็คนจนกว่าจะจับตัวเป็นก้อนเนาะ ถ้าได้ได้แล้วค่ะทุกคนนี่เยลลี่สีแดงน่ากินมากๆเลยค่ะก็ได้อยู่นะไปเราจะไปทำสีสุดท้ายแล้วก็ชามสุดท้ายนั่นก็คือสีดำนั่นเองตามไปดูกันเลยค่ะมาค่ะถ้วยสุดท้ายนะเราก็ใส่กาวอย่างละหนึ่งช้อนค่ะ ใส่โลชั่นหนึ่งปื๊ดนะคะ ใส่โฟมสองปื๊ดค่ะหนึ่งสอง มันจะต้องเป็นเยลลี่ลูกตายักษ์แน่ๆเลยค่ะทุกคน ยักษ์ใหญ่วิสบึ้ม ยักษ์ใหญ่วิสบึ้มค่ะณจุดไหน มีความละมุนของโฟมโกนหนวดมากๆมากมาย ใส่สีดำลงไปค่ะที่ทำยากมากสีดำมันแห้งแล้ว เอาช้อนดำ ผ่านไหม ก็ผ่านอยู่นะโอ้โห สีดำขนาดนี้จะไม่เป็นดำเชียวหรือทุกๆคนเชียวหรือเชียวหรือ ทาด้าทุกคนสีดำทำได้แค่นี้จริงๆจริงๆทำยังไงดีจกสีดำจะหมดขวดแล้วอะสีดำไม่ยอมเป็นสีดำให้อะทุกคนมันเป็นสีเทาดำนะหูเพราะเนื่องจากมันมีความเป็นก้อนก้อนแข็งแข็งอะเออเอาน้ำอุ่นใส่อะได้ไหม คิดได้ยังไงในความน้ำอุ่นนั้นจริงจริงจริงเอาน้ำอุ่นใส่ดีกว่า นี่ค่ะทุกคนก็ดำขึ้นมาอีกนิดนึงได้แค่นี้จริงๆนะคะใส่น้ำยาทำสไลม์ Papapha ลงไปเลย ด้าทุกคนเราได้สีดำแล้วพอผสมแล้วดำดีทุกคนดำเงามากสวยมาก Papapha ทำให้เขาแบบแข็งนิดนึงเนาะเพราะว่าเพื่อที่จะวางตรงกลางแล้วมันแบบไม่ไหลมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาถึงวิธีเล่นกันเลยตื่นเต้นมากมากมากมายนะคะนี่นะสีขาวมัสเมโล่เราวางลงไปก่อนเลยค่ะพึบอย่างนี้ คือมัสเมโล่นี่จำเป็นที่ต้อง กว้างมากเราจะต้องปล่อยให้เขา ละลายก่อนนี่มัสเมโล่ละลายพี่พาพูดเป็นเล่น รอให้ละลายเป็นยังไงคะทุกคนมัสเมโล่ละลายแล้วคือมัสเมโล่บอกว่าละลายเต็มที่ได้แค่นี้ตอนมัสเมโล่เนี่ยเราต้องรอนะพี่พารอประมาณสิบห้านาทีให้เขาละลายไปเองส่วนตรงเยลลี่เนี่ยก็จะไม่ต้องรอแล้วมัสเมโล่จะใหญ่ขึ้นมาเองทำเยลลี่ให้เป็นกลมๆเนาะกลมๆค่ะพยายามเขย่าเขย่าแบบนี้เพื่อที่จะให้เยลลี่อยู่ตรงกลางแล้วมันจะไม่ไหลไปมันจะต้องใช้ความเร็วมากเพราะ เจ็ดจุดเจ็ด ลิตรค่ะ ความเร็ว หัวเราะอะไรพี่พาแล้วเราก็จะรีบใส่ลูกตาลงไปค่ะ ลูกตาก็ต้องการความกลมเหมือนกันดูมันเหมือนเบี้ยวใช่ไหมคะจริงๆมันมันไม่เบี้ยวนะดูดู มันไม่เบี้ยวเหมือนจะเบี้ยวมาด้านนี้โอเคได้อยู่ไปเราต้องทำลูกตาให้กลมเหมือนกันโดยการเขย่าค่ะ เขย่าลูกตาให้กลมรู้สึกตอนนี้ลูกตาเบี้ยวนิดนึงค่ะ เฮ้ยเจ๋งอะแกมันเหมือนไข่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 ดาวแต่พอใส่ลูกตาไปปั๊บเท่านั้นแหละทุกคน เหมือนยางมุมนี้ไม่เหมือนนี่โอ้โห ได้อยู่นะทุกคนได้อยู่อะให้ดูชัดๆเอาไว้ทำปกดูนี่ค่ะประติมากรรมถือว่าสมบูรณ์แบบมากๆมากมายนะคะ เราจะมาเริ่มเล่นกันเลยค่ะจะหอมหวานขนาดไหนนั้น อยากขยำอยากขยำ เล่นเลยนะคะไปค่ะ อุ๊ย อุ๊ย ดีต่อใจอะเธอ คือปนกันแล้วต้องเป็นสีดำแน่เลยไม่งั้นก็ต้องเทาทุกคนว่าไง เรากลับด้านดูไหมอึ๊บอ๋อยกลับด้านไปอย่างนี้เหมือนเวลาเรากินเลยความรู้สึกมันจะปนๆกันอย่างนี้แหละเหมือนรสอ่าตรงนี้เหมือนรสสตรอเบอรี่ใช่ไหมตรงนี้เหมือนรสลิ้นจี่อะไรอย่างนี้ป่ะบลูเบอร์รี่อะไรอย่างนี้ป่ะมีหมดกี่รสก็ไม่รู้ โหยสวยอ่ะพี่พาให้คะแนนน้องฟ้าสิบคะแนนเต็มค่ะสร้างสรรค์สุดๆน้องฟ้าพี่พาชอบเลิศเหมือนจะแบบธรรมดานะทุกคนแต่ว่าพอเรามาวางแล้วมันแบบมันอิงกระแสได้อะไรอย่างงี้นึกออกปะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะที่ยังไงเราไปดู คิว แอนด์ เอ กันเลยค่ะวันนี้น้องฟ้าถามอะไรป้าพากันบ้างตามไปดูกันเลยจ้า มาค่ะทุกคนสรุปแล้วเอ้าติดเสื้อ ไม่ติดเสื้อ ถ้าติดเสื้อนะคะอยากให้ทุกๆคนนะเอารีบไปแช่น้ำค่ะแต่ว่าป้าพาไม่กลัวไงเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะแบบลอกออกมาได้ตอนที่เหมือนมันแห้งแล้วค่ะหรือเปล่า หรือเปล่าทำไมกล้องเบี้ยวจัง ก็เถอะไปอีกหน่อย โอเคได้ละ สรุปแล้วมันจะเป็นสีดำม่วงๆค่ะม่วงๆดำๆเหมือนฮาโลวีนยังไงก็ไม่รู้ว่าสีสวยดู คือคิดว่าจะดำขมึนไปเลยไม่นะมันออกม่วงๆค่ะทุกคน มันเหมือนแบบมีใยแมงมุมมีความเป็นแบบ ฮาโลวีนอะไรอย่างเงี้ยซ่อนอยู่ไหมเยอะเยอะมาค่ะเรามาดู คิว แอนด์ เอ คำถามแรกของน้องเลยค่ะน้องถามอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งนะคะพี่พาชอบสีอะไรคะพี่พาชอบสีขาวกับสีดำนะคะ โอเคนะดำขาวดำแดงด้วยพี่พาไม่เป็นไรค่ะจริงๆชอบสีขาวที่สุดรองมาคือสีดำเนาะคำถามที่สองค่ะพี่พาชอบผลไม้อะไร จริงๆแล้วพี่พาชอบ มังคุดมากๆนะคะแล้วพี่พาก็ชอบกินทุเรียนด้วยค่ะก็ชอบสองอันเนาะแต่ถ้าให้เลือกแบบกินแบบจุๆจุกๆไปเลยนะก็คงจะเป็นมังคุดอย่างแน่นอน <laughs> ชอบมากเคยกินคนเดียวห้ากิโล จากหลังจากนั้นก็เข้าโรงพยาบาลได้ป่ะพี่พาอะไรเงี้ยแซวแซวแซวนะคะคำถามสุดท้ายค่ะพี่พากลัวสัตว์อะไรมากที่สุดเกลียดอะเกลียดไม่อยากพูดถึงเลยไม่อยากพูดชื่อเลยอะ กลัวตุ๊กแกอะทุกคนกลัวตุ๊กแกกลัวมากมาก มาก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 จริงๆนะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะก็เป็น อี พี สุดท้ายแล้วปะเฮ้ยหรือยี่สิบเก้าเฮ้ย อี พี ไหนแล้วอะเฮ้ยยังไงอะ ดูนิดนึงนะ โอเค อี พี ยี่สิบเก้าแหมเจ๊ อี พี ยี่สิบเก้าพรุ่งนี้ก็สามสิบเลยปะล่ะจะได้จบๆแล้วก็ขึ้นซีซั่นเจ็ดเลยอะไรอย่างเงี้ยโอเคถ้ายังไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ